มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้น พริกแห้ง ตำเผ็ดๆ กินผู้เดียวจ้ะ ส่วนคุณสามีก็เป็นตำแบบ
สวัสดีครับผม
ของคุณสามีเป็นตำรสอ่อนๆ จ้ะ บ่เผ็ดแฮง เบิ่งของเฮามื้อนี้ แต่ว่าขาดผักเด้พี่น้อง กินส่ำนี้ก็พอ ขาดผัก
จวดเด้อพี่น้อง
เอาถั่วมา จวด มา จวด ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ามื้อนี้ ขออนุญาตใส่มือ ใส่มือ เสียงพัดลมน่าสิแฮงว่ะ แซ่บแฮงเด้อ เอามันต่ำไปเนาะ มันต่ำกว่ากล้องเนาะ เอาพี่น้อง ล้างแล้ว มือล้างแล้ว ตำเองกินเอง
ทำเองกินเองนักเลงพอ
แซ่บแฮง มื้อนี้มีนึ่งปลา มื้อเช้าแม่นึ่งปลา ข้าวปุ้นสองจับนี่แหละ <coughs> ตำใส่ กะว่าสิกินผู้เดียว เพราะว่าคุณสามีกับคุณแม่กินเผ็ดบ่ได้ แซ่บแซ่บแซ่บแฮงพี่น้องมาเด้อ